ล็อกรถยังบุญธรรม กดรถเถอะก่อน ล็อกรถเถอะก่อนเด้อนั่น เอฟ ซี มาแล้ว พี่น้องสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ไปเรียบร้อย
อาจารย์น้อยสวัสดีค่ะ
ครับครับดีครับ ครับ
อาจารย์ที่ไปใช้นอกค่ะ
ไปเท้าเย็นครับ
ที่ผ่านมาเพิ่นหายยันบ่ค่ะ
ครับ ครับวันที่พระวันไห้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อาจารย์ว่าที่ไปขออีก
ครับ ไปขอไปแก้มือกันครับ
เพิ่นมาเพิ่นมาเข้าฝันมันบ่
ครับ
ครับ
อาจารย์
มาเข้าฝันครับเอาเอาโป่งสร้างไปที่เขาครับ
อ่า เอฟซี
ครับ
มาแล้วนะคะอ่าสายบุญพี่น้องเบิ่งเด้อนี่
ครับ อืม
คุณพ่อยังก่ออันนี้แดกน้ำนี่
ก็บรรทม
คุณพ่อซื้อเหรียญมาจะได้จ้ะ
บรรทมเหรอคือเดียวครับ
คุณพ่อบรรทม
ครับ
เพิ่นมีซื้อเดียว
พี่น้องคะซอยเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินนำในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปแบบว่า เนาะอาจารย์ตั้งใจจริงนะคะ
ครับ
มืดเลยเนี่ย
อืม
มือนั้นยังมามืดนะครับเนาะ
นี่เดือนมา
ครับ
นี่จะเขียนต่างที่คูบยังได้มั้ย
ที่ไฟอยู่บ่ครับ
มีมี
นี่อยู่ค่ะอาจารย์ให้บุญธรรมบรรจองให้อยู่จ้ะ
ว่าเราติดตังไหม โอ้โอ้โหเนี่ยเนาะ
ผมมีนีออนอยู่
เป็นมีไฟไง
เออไฟไงสุดเลย
ครับ
เดี๋ยวจะทางทางมาเป็นไปง่าย ทางย่างสุด
ครับ
ของอาจารย์เด้อ แต่ว่าก็หลงที่โตแต่ว่า ไปหามองซักซิดกับเป็นนั่นแหละ
เป็นเตียน เราหายใจโต
เออตามลูกตามร้านสกุลเออ เอาเย็นคุณนะ ห้องผมทุกคน
ผาบักเอ็นนะครับเนาะ
เป็นเทวดาที่ทำ ตามลูกร้าน
เพิ่นเคยให้อยู่หันก็ไปเอาอยู่หันละ
ไป ร้องมันทุกคนเราออกกดได้เป็นไห้ แล้วคุณก็บรรยากาศดี
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็ที่ให้เบิ้งไปก่อนถ้าเกิดแบตเมดจะได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็คือว่า เฮากับบ่รู้ว่า อาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดดลส่ำใดนะคะท่านผู้ชมนอกจาก แล้วแต่ว่าภูมิเพิ่นสิให้ตอนใดนั่นนะคะพี่น้อง นี่แหละมากันนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ โอ้
อะไรก็แจ้งให้เจ๊ตังให้เด้อ
ไป อาจารย์มันตั้งใจให้เนี่ย
โอ้ เอฟซีมาเป็นร้อยคุณแม่อาจารย์
มืดตึ๊บ
ครับเออ
เป็นร้อยท่านผู้ชม
เอาว่าเอาว่าจะต้มตั้มว่าวัน
อาจารย์เราจะเอาสามตัวตรงๆ
พี่น้อง เขามีไฟถือซอยอาจารย์เจ๊ตังกับข้าแต่ถือกล่อง
เดี๋ยว
หากอนขากล่องเจ๊ตังข้างเด็ดลงทุนเฮ็ดใหม่พี่น้อง ไปขุดหินไหม
ไปเนี่ย นี่ นี่เป็นแล้วแบบคนขอคน รู้ถูกไหม
แต่ว่าเจ๊ตังก็ไม่ย่อท้อนะคะเพื่อ เอฟ ซี ที่ปีนพูนเมื่อยอีกอยู่บอกกับบ่รู้ได้พี่น้องมัน
โอ้ มาดูเด้อเขาจริงจังด้วยบ่
มาแล้วพี่น้อง พี่ตังมีแล้ว พี่ทุกคน เพราะว่าบ่แม่นไล่สดบ่ได้จีดิ ไปหอดทุนเลยได้อาจารย์
ตามทางมาเป็น
อาจารย์มาไปทางนี้
ปั่นเข้ามานี่บ่มีแห้งยางจน
<laughs>
แค่งานเลยนะมันเหลือแต่เป็นรถปั๊ม
ไม่ยานนั่นอยู่ในยานคุบกล่องห้างก็ ทางกล่องห้าง
โอ้ไปผม ว่าเป็นย่านเปลี่ยนเย็นด้วย
ขาสูงๆเอา
ใช่ป่ะ
ตาซุ่ม
ออกไปใช่ทางออกไปทาง
ก้อนนี่มันกินกับภูกับผาแล้ว
ทาง ทางว่าทางคน
บ่ได้เบิ่ง
ย่อมดี อยู่ฮะ
กินยาก
ว่าพี่พี่ ใส่
ไว้เสืออาจารย์นี่
มันต้องมันต้องขึ้นทางนี้กันนี่
อ๋อได้ละบัดนี้
มืดแค่มืดฝนตกหรอ
อาจารย์จะพาลงเนาะบาน
เด้ ทางน้ำ
ฮะ อาจารย์จะพาลงดิ
ทางรถขึ้น
ใส่ละห้อยงัวเฮาเฮาห้อยงัวเก่าอันแหม
อยู่เป็นนาผาแล้ว
ฮะบ่ได้ทางผุนมันล้มเจ๊จังว่า พุ่นทางเฮาขึ้นอาจารย์
เปิดเป็นย่างบ่กันนี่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 
ฮะ
ห้อยหัวเลย
ใส่ห้อยงัว
ถ้าวันหกมันฝนตกเหรอ
โอ้ยบ่มีอันนี้ ปกติเฮาขึ้นทางพุ่นเด้
อ๋อขึ้นขึ้นกระบ้านเลย
บ่แม่นมองนี่
ที่ขึ้น
ว่ามันตรงๆเลยบ่ครับ
พี่แหม่ พี่พี่ พี่อาจารย์ถ้าขึ้นทางพี่
ที่น่าเป็นแปลนนะ
บ่แม่นพี่พี่ อาจารย์จำได้ว่าพี่ได้
คือคนรักกันแล้วว่าสิมาไปมาครับ
โอ้ถึกแล้วบัดนี้
ได้เยอะนี่
เอ้ย
พระอาจารย์อยู่ไสบัดนี่
นี่นี่ครับ มันนั่น มันยังแปลนครับนี่มันครับ
ไปทาง ฮอดแล้วบัดนี้
ครับที่บ้าน
ถึงแล้ว
เดี๋ยวนะ นะเขายังเขาไม่รู้นะครับ
โอ้
ครับ
ยังแปลนนี่
ฮอดแล้วเนาะค่ะน้อง
มามาอาจารย์ไปได้อยู่ สบายสบายครับนี่
โอ้พิซซ่าปล่อยเลยบอก
โอ้เป๊กอยบ่ครับ
พิซซ่าปล่อยที่แขน
อืม
ปล่อยที่นี่ครับ
ปล่อยมันน้ำ
ที่ใช้ต้นก๋อยนี่จ้ะ อันใบเหลี่ยมๆสามอันนี่บ่
ใบคือใบเขียง
เอ้า
มันนาทีว่าอาจารย์
เป็นอ้อมพิซซ่า
ครับอ้อมอ้อมเอาตัวนี้มันไปบ่ได้ประมาณเป็นอัน
บ้านต้น
ไป
โอ้ต้นอันนี้มันว่าที่เฮามาน่ะ
ต้นปล่อย บ้านจำไป จำไปดีได้ป่ะ
จำบ่ได้แล้ว
จำไม่ได้เนาะจำจำผู้จำยาก มันทำไม
นี่แต่มีคุกหิน
ต้นไม้ไม่ได้เดินกันเนาะ
ที่จะตั้งกระจำบ่ได้อาจารย์
นั่น เห็นบ้านนี่แม่นเลยอันนี้แหละ มันน้อยผู้เงินบ่ครับอันนี้
ครับ
เป็นเสวยซะก่อน
แจกมันถือ
แล้วก็เปิดเลย
เอาไม้เขาแจ้งสนิท
ต้มนะคะเลยที่แตง
เขาจะ
ของให้เจ้าที่
มีแก้วน้ำเยอะพอแก้วเก่าเขาก็มี
โอ้นั้น
เจ้าเจ้าเจ้ามีอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นเอาคันอยู่ใส่ล่ะ
เจ้าน้ำอยู่เลยไปไป
บ่
ตัดตัดอันนี้ก็ได้
ไปไปเปิดคนเลยไปเปิดคนเลยไปเปิดคนเลย
พี่พ่อ มามองเก่าคนนี่
มาต่อ นี่บ่เกี่ยว
โอ้นั่นนะครับก็เตรียมแก้วไว้อยู่พุ่น
เอาแก้วนี่ก็ได้
กับอาจารย์คนนั้น
สักก้อนหินนะสักก้อนหิน
โอ้เพิ่นกินเหล้าจนเบิดขวดพุ่นตัวเนี่ย
สักสักก้อนหินนะ สถานรักสักก้อนหิน แล้วก็กล้วย
นี่ครับกล้วย
กล้วยดีนะครับกับนม นมเพราะว่าอันเล็กน้อยมันมักเขากำลังหวานนี่แหละวะทุกอย่าง
นิดหน่อยนึง
แจ้งให้เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ
ก็แต่งข้างล่างก็ขยกขึ้นก็ได้เออตั้งเรียบดีผมว่า
อันนี้อันอันนี้
เท่ใส่ครับคุณว่าอาจารย์ครับ
ใส่เหล่า
อ่ะเปิด
เปิดเท่เลย
แก้วแก้วน้ำน้ำหมดเป็นขวดแล้วเนาะ
ครับ
บ่บ่น้ำพัฒนาบ้าน พัฒนาบ้านอุ้ยน้ำเลย ตัวน้ำตัวน้ำเลยนะ
อาจารย์เคยเหยียบคนหนึ่งเลย
ครับ
มาเที่ยวก่อน
ยังยังไม่จำอยู่
อ๋อ เอากงง่ายๆเลยเนาะ
ก็เอาเทเทก็เต็มเลยเทก็เต็ม แล้วก็เปิดตั้งไปด้วยก็
โอ้ยเต็มน้ำอิ่มน้ำสำราญ
เออ
สุดยอดแบบนี้ครับ
น้ำทิพย์
มาวางเลยบ่ มาวาง มองมองเห็นโอ้โอ้
บ่เรียบเออของล่างนี่
โอ้ ปวดปวดตั้งมันกันเลย
ตั้งมองเหลี่ยมเพราะยานลม เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้คักว่ะ
แกงเอาเองเด้อบัดนี้เด้อ
เพราะเปิดน้ำเพิ่นเนี่ยกับนมเนี่ยข้างหลังเนี่ย
น้ำหวาน
ครับ
น้ำหวานก็ตั้งน้ำกัน
โอ้
หวานเปิดเจอกัน
เพิ่นไปเข้าฝัน อาจารย์หน่อยว่า ตัวเลขมันเข้า
ตั้งตั้งอะไรอยู่เนาะ
ตัวเก่า ตัวเก่าคือสอง หกหนึ่งแม่นอยู่บ่ค่ะอาจารย์
ครับงานครับ มันมันมันได้หกหนึ่งครับได้หนึ่งหกหกหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้มีโศกอยู่เลือดออกอะโศก
บอก
น้ำข้นไปก่อนน้ำ
เพิ่นพิสูจน์ตัวเนาะบาดนี้
อืมใช่คันหาคันแปร คันให้ เออ เอา เอา โครงสร้างไปว่างไว้ก้อนหินนะ ไปกินเว้นหมด มันนี้ก็ได้ก้อนเดียวกันนะ
ครับ โอ้
เอาเลยเอา
ได้กินกล้วยสุกได้มั้ยเนี่ย้
โอ
พอดีแล้ว
อ๋อ
ช้างพระราชา
ที่จะทำเลยกินเลยมัน
เขามาแก้ปัญหากันแปดเป็นบาท
ยินนำทำได้เรื่องแผน
เดี๋ยวจุดทูบ
จังจุด
จุดทูบจุดทูบบอก
จุดธูปคนละสิบหกดอกนะครับเนาะ
ตอนนี้เราจะจุดธูปทุกคนนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเขาต้องบอกภูมิเจ้าที่ เราต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะท่านผู้ชม
จุดทูบกันแจ้งหากันแปดเนาะ ที่มีขันห้องแจ้ง จุดทูบกันเนาะ
ไม่ คือของดีแต่ละบ่
น้ำเหรอครับ <laughs>
ของดี
ตอนนี้คุณพ่อโบค่านะคะเพิ่นก็แต่งเอ่อน้ำเป็นเหล้าเป็นเหล้าน้ำแดงนมแล้วก็ผลไม้นะคะท่านผู้ชม
คุณความกับจุดนำ
จุดนำหมดทุกคนอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าเราก็ต้องบอกเจ้าที่หมดทุกคนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับบอกบอกเลขความนะ
หนึ่ง
ฮะ
สอง
งวด
สาม
บอกว่าจะได้อาจารย์
บอกงวดที่งวดที่สิบหกกรกฎาคมครับงวด
ครับ
ค่ะ
ครับผมบอกกันนะ
มาขอในวันที่สิบหกนะครับเนาะ
ครับครับปักมองได้ก็ได้นะครับนะว่าจะปักเขา
ครับ
นับมาให้แล้วบุญธรรมสิบหกดอก
อ้าว สิบหก
ก็เก็บตังค์กับจุดนะคะท่านผู้ชม
จับเทื่อเดียวคือ
ของผมก็พอดีเป๊ะ
พอดีได้แล้ว
ไม่
ว่า
เบิ่งเรื่องวัดหนึ่ง
เอาละบัด
สองสามสี่ห้าหก
นับถูกแล้วพี่น้อง
เจ็ดแปดโอ้โหเกินไป
ของพอดีแล้วมันวันนี้ตัวนี้นับมาให้นะ
พอดี พอดีสิบหกดอก
เพราะว่า แอดมินไปที่จุดนะคะท่านผู้ชมจุดคือกัน
ตัวนี้น้ำน้ำแข็งเด้อตัวนี้
อ่ะผู้ใดผู้ใดมากกับตั้งจิตอธิษฐานขอไปน้ำกันนี่แหละ เอฟ ซี แฟนช่อง
ปักก็ปักปักหนึ่งกันปักปัก
โอ้โทรเข้ามาแล้วเสียง
เดี๋ยวนะครับ
ดับบ่อยเด้
เอาพอเอาไป
คุณพ่อจุดติดตอนโทรคน
อืม มาตัวเฮ้ย
ใจเย็นๆ
เทวดาฟ้าดินพระพุ่มเจ้าที่เด้อเมื่อถือคนอยู่ทำกันนั่นนะอยู่ข้างล่างอยู่ทำน้ำร้อนอยู่ฟ้าน้ำร้อนแต่เดือดคือผู้ใดผู้ที่ปลูกข้อตายอยู่ฟังทั้งคนละสามารถอยู่ว่ากินน้ำกันหรือสองรับกับกันเมื่อนี้ผู้ขาอาจารย์มาจอมฟังเวียดซื้อดีก็ซื้อพ่อลำเลียที่ขาดครับไอ้มากับแอดมิน
เจ๊ตัง
เกียตังเกียตังคนผู้ไทยกับกับบุญธรรมนำโชคแล้วก็พ่อบุญจันทร์เพชรประชุมทั้งวันสี่คนให้โชคให้มาได้เรียกตัวกำนันออกจังๆสามตัวเด้อหวดให้พลาดเด้อหวด
สาธุ
หวดวันที่
สิบหก
หกเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
หกสิบหกห้าจุด
จำวันที่ถือเด้อปูญาเจ้าที่เจ้าทางวันที่สิบดอกไม้ธูปเทียนนะครับอ่ะรอสักครู่นะครับตัวเลขโชคลาภผมก็ตั้งใจมาขอครับขอสามตัวตรงๆเด้อปูญาเจ้าที่เจ้าทาง
แต่แต่ลุ่มก่อนนะ
ประมาณนั้นนะ
งานหนึ่ง
ให้ อ้าวยิ้มน้ำสำรันโครงสร้างนะ เรื่องโครงสร้างมาก่อนใหม่
นะครับ แต่ผมยิบให้บอกอาจารย์ยัง
ครับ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 ได้ครับ
ขออนุญาตเด้อ
หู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 
อาจารย์เอา
สาธุเด้อใจฝากเด้อเรื่อง ทางนี้สุที่ หยิบเจอกะ โครงสร้าง บริเอาไว้ก็อยู่ด้วยกันนะ อยู่ใส่ก็อยู่ด้วยกันนะโครงสร้างครับ แห้งเลย อันนี้ให้เรียกว่าไว้อยู่ถึงแน่ๆครับ ไปสั่งโดยธรรมดา งวดวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดนี้แหละครับ
หมดที่ฮอดนี่ละ ที่ฮอด
เราถ่วมถ่วมโครงสร้าง
ไฟมาแจ้ง